สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับทางเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่แรกประจำเย็นวันเสาร์เตะหกโมงครึ่งคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่นะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยการเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเรือใบสีฟ้ายังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังเนี่ยลงมาแล้วรัวสามลูกรวดเลยนะครับคืนฟอร์มทำให้จบเกมชนะไป สี่สอง นะครับกดดันลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลที่จะลงเตะในช่วงเวลาต่อไปได้ดีเลยรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันกองหลังสามคนมีจัวคิมแอนเดอร์เซนเจฟสันเลอร์มาโจเอลวอร์ดวิงแบ็กฝั่งซ้ายทาริกมิเชลวิงแบ็กฝั่งขวาดานิเอลมุนยอสกองกลางสองคนเป็นวิลฮิลส์จับคู่อดัมวอร์ตันส่วนสามประสานในเกมรุกจอร์แดนอายิวเอเบเรชีเอเซ่และชองฟิลิเป้มาเตต้านะครับถือว่ายุชุดโดมเลยจากเกมที่ ไปแพ้บอลหมัดมา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้มาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกากองหลังสามคนมีดูเบนดีอาร์สจอสโกกวาดิโอจอห์นสโตนกองกลางตัวรับสองคนเป็นโรดรี้จับคู่ดิโก้ลูอิสกลางรุกสองคนเป็นคูเลียนอาวาเรสกับเควินเดอบรอยปีกซ้ายแจ็คกรีลิชปีกขวาออสการ์บ๊อบส่วนศูนย์หน้าตะเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยก็มีการ rotation นะครับแมนซิตี้หลังกลางสัปดาห์เนี่ยฟอร์มแจ่มเลยชนะแอสตันวิลล่ามา สี่หนึ่ง โฟเดนแฮตทริกนะครับ ก็มีการ rotation คนที่ rotation ไปเนี่ยก็คือโฟเดนคนที่แฮตทริกนี่แหละครับอยู่ในม้านั่งสำรองวันนี้พักไว้เจอกับเรอัลมาดริดในกลางสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ พออีกคนหนึ่งที่โดนพักไปเนี่ยก็แบร์นาโดซิลวานะครับที่เป็นตัวหลักก็เก็บไว้เจอมาดริดเช่นกันคนลงวันนี้เนี่ยก็เป็นเดอะบอยกับฮาแลนด์ที่พักกับเอสตันวิลล่ามาเนี่ยลงวันนี้นะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยคริสตัลพาเลซต้องบอกว่าสู้กับแมนซิตี้ได้ดีเลยนะครับโดยช่วงต้นเกมแมนซิตี้เนี่ยถือว่าเข้าสู่เกมได้ช้าเลยในวันนี้นะครับเครื่องร้อนค่อนข้างช้าเป็นฝั่งพาเลซเนี่ยเล่นเกมรับแล้วตัดบอลสวนกลับเนี่ยมาได้เรื่อยๆเลยนะครับจะทำได้ดีมากในช่วง สิบห้า นาทีแรกนะครับและสิ่งที่ดีด้วยในวันนี้คือพวกเขานำเร็วได้ตั้งแต่นาทีที่สี่เลยจากจังหวะที่จอห์นสโตนนะครับกำลังบิวอัพแต่จ่ายเสียไม่เข้าใจกับอาวาเรสนะครับคนที่จะรับบอลเลยโดนคริสตัลพาเลซตัดได้แล้วสวนกลับนะครับเป็นอดัมวอร์ตันเนี่ยที่แทงมาแล้วชองฟิลิเป้มาเตต้าหลุดไปดวลดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูออเตกานะครับและซัดไม่พลาดทำให้พาเลซนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่หลังจากพ้นช่วงประมาณ สิบห้า นาทีแรกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็แมนซิตี้เข้าสู่เกมได้ตามจังหวะนะครับก็แม้จะเข้าช้าหน่อยแต่ก็ตามสไตล์พวกเขาที่สุดท้ายก็คงมาตรฐานเดิมได้นะครับแล้วก็มาตีเสมอสำเร็จนาทีที่สิบสามนะครับจากการขึ้นบอลทางฝั่งซ้ายแจ็คกรีลิชนะครับถือว่าจ่ายให้กับเควินเดอบรอยได้ยิงนะครับลูกนี้เนี่ยต้องชมความสามารถเดอบรอยที่ยิงได้คมมากๆนะครับกลับขึ้นสู่เกมนะครับแมนซิตี้จากจังหวะนี้ หนึ่งหนึ่ง แล้วเกมหลังนั้นเนี่ยก็อยู่ในการครอบครองของแมนซิตี้แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับตลอดจนจบครึ่งแรกเลยแต่ก็ ต้องบอกว่าความเนี้ยบในวันนี้เนี่ยของแมนซิตี้เนี่ยก็มีความคล้ายแอสตันวิลล่าที่วันเจอในวันนั้นอยู่ก็คือโรดรี้เนี่ยครึ่งแรกฟอร์มค่อนข้างที่จะผิดมาตรฐานของเขาเหมือนกันนะครับจ่ายเสียจ่ายพลาดเนี่ยค่อนข้างหลายครั้งหลายคราเลยนะครับโดยพาเลซเนี่ยแม้จะลดความอันตรายจากช่วง สิบ สิบห้า ทีแรกไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังถือว่ามีขึ้นมาได้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่เท่าตอนแรกแต่ก็ยังพอขึ้นมาได้บ้างนะครับจากพวกมาเตต้าเนี่ยจะเด่นสุดเลยแต่ในจังหวะที่ ถือว่าเข้าตาที่สุดเกือบพลาดเสียไปถึงประตูเนี่ยคือนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับโรดี้เนี่ยแหละจ่ายพลาดแล้วอายิวในฉกไปยิงแล้วบอลชนคานนะครับเป็นโอกาสที่น่ากลัวที่สุดของพาเลซแหละที่โดนแมนซิตี้ตีเสมอไปแล้วนะครับแต่ตรงนี้รอดไปสำหรับซิตี้นะครับและจบครึ่งแรกไปถือว่าเป็นเกมที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นักนะครับของซิตี้เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาแมนซิตี้เปลี่ยนตัวเลยนะครับส่งอากันจี้ลงมาแทนกวาดิโอก็ดูจะทำให้ตรงนี้ยกระดับขึ้นมากับเกมทางฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ากวาดิโอตอนครึ่งแรกเนี่ยก็เติมขึ้นจริงนะครับแต่พอกันจี้ลงมาครึ่งหลังเนี่ยเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดกว่านะครับก็สุดเส้นแล้วช่วยเสริมกับกิริตได้ดีนะครับใช้เวลาครึ่งหลังมาเนี่ยใช้แค่สองนาทีเท่านั้นนะครับบอลเล่นงานทางซ้ายนี่แหละนาทีที่สี่สิบเจ็ดกิริตนะครับก็เลี้ยงไปก่อนที่จะเปิดเข้าในนะครับแอนเดอร์เซนเป็นคนที่สกัดโขกตรงนี้ไม่ขาดนะครับบอลสุดท้ายไปเข้าทางลิโก้ลูอิสที่ถือว่าเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้แล้วยิงวอลเล่เข้าไปนะครับทำให้แมนซิตี้ขึ้นนำเกมวันนี้ครั้งแรกสำเร็จ สองหนึ่ง แล้วถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกมแมนซิตี้ค่อนข้างผ่อนคลายไปเยอะเลยนะครับพอได้ลูกนี้มาแล้วเนี่ยครองบอลได้ค่อนข้างที่จะอยู่เลยทีนี้นะครับโรดรี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปรวบรวมสติเหมือนกับไปเป๊ปน่าจะติวอะไรมาใหม่นะครับครึ่งหลังเนี่ยคนละฟอร์มกับครึ่งแรกเลยนะครับค่อนข้างดีมากจนสุดท้ายแล้วนะครับแมนซิตี้นวดมาเรื่อยๆนะครับลูกสามลูกสี่เนี่ยก็มาจริงนะครับ ตามจังหวะเกมเลยโดยลูกสามเนี่ยนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับกีริตขึ้นทางซ้ายอีกแล้วนะครับลากมาทางนี้ก็ดึงมูนยอสเนี่ยถือว่าออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นได้ดีเลยทางฝั่งขวานะครับทำให้ มันตรงนี้ว่างนะครับก่อนที่จะจ่ายต่อให้กับเดอบรอยที่เติมไปตรงว่างว่างตรงนั้นเนี่ยครับ ได้เปิดเข้าในแล้วเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ถือว่าโอกาสวันนี้ก็มีไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คล้ายๆกับวันอาร์เซนอลเลยแต่ตรงนี้โผล่มาแล้วก็ยังมีความเฉียบคมอยู่และทำได้ในวันนี้นะครับก็เป็นลูก สามหนึ่ง ไปเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ย โมเมนตัมก็ไหลมาเทมานางแมนซิตี้หนักไปอีกนะครับเป็นลูกสี่เนี่ยถือว่ามาเร็วเลยแนวที่เจ็ดสิบหลังนั้นสามนาทีก็ขึ้นทางกิริตเช่นเดิมนะครับก็ชิ่งกับเดอบรอยก่อนที่จะลากมาจ่ายเข้าในให้กับโรดรีเป็นคนแปะและเดอบรอยยิงอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นลูกที่สองให้กับเจ้าตัวลูก สี่หนึ่ง แล้วเกมเนี่ยถือว่าจบเลยก็ว่าได้นะครับพอ สี่หนึ่ง ไปแล้วเนี่ยแมนซิตี้ก็พักตัวถอดโรดรีออกแล้วก็ถอดคูเลียนอัลวาเรสออกส่งโคสิตแล้วก็มาติอุสนูเนสลงนะครับส่วนทางฝั่งของพาเลซเนี่ยก็เปลี่ยนกองหน้าออกยกชุดเลยนะครับส่งพวกโอลิเซ่ทองเอ่อเอดูอาร์อะไรพวกนี้ลงมาแทนบ้างนะครับเพื่อหวังจะเอามิติใหม่ๆลงมาแล้วก็ ถือว่าแมนซิตี้เนี่ย ก็เล่นประคองตามจังหวะเกมไปเรื่อยๆเลยนะครับก็การถอดโรดี้ออกไปเนี่ยก็อาจจะเห็นถึงความแกว่งได้ตามสูตรเลยนะครับเวลาแมนซิตี้ไม่มีโรดี้เนี่ยเกมพาเลซเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาคุกคามได้นะครับบวกกับแมนซิตี้ก็ดูจะอยากผ่อนเกมไปด้วยนะครับเลยดูจะเสียวๆหน่อยในช่วงท้ายนะครับเพราะว่าพาเลซเนี่ยก็มีได้ลูกสองมาในนาทีที่แปดสิบหกจากอามาด้าตัวสำรองลงมาถ่ายออกซ้ายให้กับเจฟฟรีย์ชุบได้เปิดและเอดูอาร์ได้ยิงก็ไล่มาตรงนี้ สองสี่ แล้วก็ มีลูกอามาด้าเนี่ยได้ยิงแล้วออติก้าช่วยเซฟไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้า สามสี่ งานของซิตี้เนี่ยถือว่าตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับในช่วงทดเวลาที่เหลือแต่จุดแล้วจุดรอดนะครับด้วยมาตรฐานของพวกเขาก็ยังยันอยู่แล้วเป็นอันจบเกมไปนะครับก็บุกมาชนะคริสตัลพาเลซด้วยได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับก็ถ้าให้สรุปสั้นๆเกมวันนี้นะครับก็จะเป็นอันว่าเป็นครึ่งที่แมนซิตี้เนี่ยครึ่งแรกอาจจะมึนๆหน่อยนะครับโรดรี้เนี่ยเป็น key หลักๆเลยที่พอฟอร์มไม่เข้าที่เข้าทางทำให้ทีมแมนซิตี้ครึ่งแรกดูจะแกว่งๆนะครับแต่พอครึ่งหลังลงมาแล้วไปติวกันมาใหม่แมนซิตี้ของเป๊ปนะครับโรดรี้คืนฟอร์มแล้วเปลี่ยนทางซ้ายมากันจี้เนี่ยส่งเสริมกับกีริตที่ถือว่าฉายฟอร์มเด่นเลยในครึ่งหลังนะครับก็เนี่ยเป็นประมาณนี้ครึ่งหลังเลยกลับมาได้และชนะด้วยสกอร์ถล่มทลายอีกครั้งในที่สุดนะครับก็ มาพูดในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับแมนซิตี้กันก่อนวันนี้ใน part เกมรับเนี่ยต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยก็ยังจะไม่ค่อยดีนะครับเป็นผลมาจากโรดรี้ที่หลุดฟอร์มเลยทำให้แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีความแกว่งบ้างอะไรบ้างทั้งสามคนเลยนะครับกวาดิโอดีอาร์ตแล้วก็สโตนอย่างสโตนวันนี้ก็มีส่วนผิดพลาดในการเสียประตูไปในลูกแรกด้วยนะครับแต่พอกลับพอเสียไปแล้วเนี่ยก็สามารถกลับคืนสู่ฟอร์มอันเป็นของฟอร์มเก่งของเจ้าตัวนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับที่ช่วยในการบิวอัพเกมรุกอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอย่างที่เป๊ปบอกนะครับเวลาสัมภาษณ์เนี่ยสโตนเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาเสียบอลแล้วนะครับเขาไม่กลัวที่จะสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆขึ้นมาเสมอนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบนั้นเลยพอเขาทำเสียลูกแรกมาเนี่ยเขาก็ไม่ถือว่าเสียดายแล้วนะครับกับความผิดพลาดนั้นก็มาเอา ตั้งสติใหม่แล้วก็เอาคืนให้ได้นะครับซึ่งก็สุดท้ายทำได้จริงนะครับแมนซิตี้ตามมาตรฐานของพวกเขาเลยส่วนทางริโก้ลูอิสนะครับวันนี้อาจจะ โอเคหน่อยตรงที่มีประตูนะครับวันนี้ก็บทบาทในเกมรับอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่เกมรุกเนี่ยถือว่าสำคัญเหมือนกันที่จ่ายบอลสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็แทง killer pass เนี่ยมีหลายครั้งเลยแต่ไม่เป็นประตูให้เจ้าตัวได้ assist ไปในวันนี้นะครับเป็นประมาณนี้ part เกมรับส่วนในกองกลางนะครับโรดรี้พูดไปแล้วก็ครึ่งแรกมึนครึ่งหลังดีส่วนเดอบรอยเนี่ยก็ฟอร์มแจ่มนะครับหลังที่วันอาร์เซนอลอะไรเงี้ยอาจจะดูตันๆหน่อยนะครับที่เขาลงมาแล้วสร้างสรรค์โอกาสพื้นที่น้อยแต่วันนี้เนี่ยด้วยเกรดของพาเลซที่ ถือว่าถ้าเทียบดีกรีแล้วกับอาร์เซนอลก็เป็นรองนะครับเดอบรอยก็ฉายฟอร์มอีกครั้งในเกมวันนี้ ยิงไกลไปลูกนึงแล้วก็ครึ่งหลังบวกเพิ่มอีกลูกนะครับก็ตามสไตล์มาตรฐานของเขาแล้วกดไปสองผลงานยังดีเหมือนเดิมคืนฟอร์มนะครับวันนี้ส่วนอวาเลสเนี่ยก็ยังดูจะเก้ๆกังๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้แย่เท่าวันกับแอสตันวิลล่านะครับแต่โอกาสที่เขามีในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าวันนั้นด้วยนะครับเลยค่อนข้างที่จะกลางๆไปในวันนี้นะครับไม่มีประตูเหมือนเดิมก็ยังคงต้องควานหาความมั่นใจในการยิงประตูอย่างเงี้ยกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับอวาเลสยังคงไม่มีประตูส่วนทางซ้ายกิริตวันนี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นไม่แพ้กับเดอบรอยเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่า อาจจะมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้มาแบบเป็นชุดแบบครึ่งหลังแต่ครึ่งหลังนี่คือสุดเลยกิริตคืนฟอร์มนะครับหลังที่หายเจ็บกลับมาเนี่ยนัดนี้น่าจะเป็นนัดที่ work ที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้านัดที่ผ่านๆมาของกรีลิชเนี่ยก็เหมือนจะเป็นกราฟที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับตามจังหวะเขาที่เริ่มได้เวลาลงสนามมากขึ้นฟอร์มก็เริ่มจะกลับมานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยก่อนที่จะไปเจอกับเรอัลมาดริดนะครับจะเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือสำรองเนี่ยจะเปลี่ยนเกมได้แน่นอนนะครับสำหรับกรีลิชอาวุธของเป๊ปตรงนี้ส่วนออสการ์บ๊อบวันนี้ก็อาจจะดูกลางๆนะครับก็ในมุมของผมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคกว่าโดกูนะครับที่จะสไตล์เลี้ยงพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่างบ๊อบเนี่ยจะ feeling ประมาณฟิลโฟเดนนะครับแต่ร่างเนี่ยของบ๊อบยังคงไม่เท่าโฟเดนนะครับเป็นตอนอารมณ์ประมาณขึ้นมาใหม่ๆยังต้องสะสมประสบการณ์อยู่วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ทำให้เกมเสียแล้วก็ค่อนข้างดีด้วยเรียกฟาวล์อย่างเงี้ยได้หลายจังหวะเลยส่วนฮาแลนด์ก็อาจจะเป็นวันที่เขาเงียบๆไปอีกหนึ่งวันนะครับแต่โอเคหน่อยที่วันนี้โผล่มาแล้วมีประตูได้ยังเป็นจุดที่ดีไปนะครับที่ความคมตรงนี้ยังอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใน part สิบเอ็ดตัวของซิตี้ส่วน สำรองที่ลงมาเนี่ยอากันจี้ก็โอเคนะครับอย่างที่บอกไปว่าลงมาแล้วก็มี impact กับเกมในการขึ้นทางฝั่งซ้ายได้ดีส่วนคัวซิตนูเนสก็อาจจะเวลาน้อยไปนะครับในช่วงสิบห้าทีท้ายในเกมผ่อนไปเยอะแล้วก็ให้อะไรมากไม่ได้นะครับซิลวาด้วยก็เช่นกันลงมาทีเก้าสิบเลยซิตี้เป็นประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งพาเลซเนี่ยให้พูดเป็นองค์รวมไปเลยแล้วกันนะครับสรุปรวบยอดวันนี้ถือว่าเกมสวนเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่คนนึงนะครับที่เด่นกว่าเพื่อนเลยคือมาเตต้าส่วนเอเซ่เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าเล่นไม่ออกในวันนี้นะครับอายิวเนี่ยก็ตัดสินใจจังหวะสุดท้ายได้ไม่ดีนะครับไปติดยิงมากไปหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนตรงกลางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเป็นรองอยู่แล้วแต่อย่างอดัมวอร์ตันเนี่ยผมว่ามีแววใช้ได้เลยนะครับกับจังหวะแทง killer pass แล้ว มีตัว พาเลตในหยุดลิงมาเตต้าเนี่ยหลุดไปยิงในครึ่งแรกนะครับผมว่าตรงนี้จ้าบเลยของวอร์ตันนะครับในการเจอทีมระดับเดียวกันเนี่ยอาจจะพอสู้ได้นะครับแต่พอเป็นเกมใหญ่แบบนี้อาจจะต้องพิสูจน์ดีกรีในการสร้างสมประสบการณ์ต่อไปนะครับแต่ถือว่ามีแววเลยตัวนี้ผมค่อนข้างน่าจับตานะครับ ถ้าส่วนเกมรับกันบ้างนะครับวันนี้ก็ทำได้ดีแค่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่ทีมเกรดพาเลตเวลาเจอทีมคุณภาพสูงกว่าแบบนี้นะครับก็ตามสภาพยันแบบให้ครบเก้าสิบนาทีเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับเป็นแบบนั้นเลยในวันนี้นะครับพลาดกันคนละนิดคนละหน่อยโดยคนที่มากสุดเนี่ย จะเป็นทางดานิเอลมูนยอสนะครับที่ถือว่าค่อนข้างโดนกิริตเผาเครื่องก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังเลยจะพลาดเยอะหน่อยนะครับสำหรับมูยอสส่วนแอนเดอร์เซนเนี่ยที่เป็นตัวแบบตัวแบกหลังของพาเลตหลักๆเนี่ยก็มีส่วนผิดพลาดลูกหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับก็อย่างว่ามันมาทุกทิศทุกทางเอาไม่ไหวนะครับเกมรับวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่จะต้านทานได้จริงๆนะครับสำหรับทางพาเลตในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปดีนเฮนเดอร์สันก็มีเซฟแล้วนะครับเท่าที่จะทำไหวแต่ก็ช่วยทีมได้ไม่มากเช่นกันเป็นประมาณนี้ไปสำหรับสิบเอ็ดตัวทั้งสองทีมนะครับส่วนสถานการณ์ตารางคะแนนแมนซิตี้ก็อย่างที่บอกกดดันลิเวอร์พูลอาร์เซนอลที่ลิเวอร์พูลอาทิตย์นี้อัดงานยากเลยนะครับไปเยือนแมนยูส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวเจอกับทางไบรตันที่บุกไปเยือนนะครับก็ อาจจะอาร์เซนอลเนี่ยดูเบากว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสองทีมนู้นจะพลาดหรือไม่นะครับส่วนทางคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่สิบสี่ของตารางคะแนนต่อไปนะครับอยู่กลางๆตรงเนี้ยการหนีตกชั้นก็น่าจะสบายแล้วนะครับไปเก็บ เกมที่คิดว่ากลางๆระดับด้วยกันอย่างเงี้ยต่อไปก็คงจะอยู่รอดได้สบายๆไปนะครับการคุยหลังเกมคู่นี้ก็ขอจบไว้ที่เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ